ได้ไหมเดี๋ยวขอได้ไหม
จะไปกินอะไรคะ
ขอได้ไหมขอก่อนก็อยากสวยเนอะย่าทำไงได้ ก็มันอยากสวย
โอ้ ย
ก็มันอยากสวยจังเจ๊แล้ว
ว้าย ยายเพล
คันที่ตะและ
ว้าย
มันเปียกมันก็เลยคัน
จะเอาไปอะไรเจโรลิก
ก็เหนื่อยก็อยากสวยเนาะก็อยากอยากหุ่นดี
อืมยาคนนี้ก็ไม่ต้องกินข้าว
ผมแม่กับว่าหวีเนี่ยเด้
นอนสบายจะตายเหมือนผ้าห่ม
หันหน้ามาสิ หันหน้าว้ายบอกว่าแต่เขาเหมือนผีดูตัวเองผม
ดูพี่อุ้มเหมือนพีกันเลย
ผมตัวเองอะเหมือนกว่า
อะไรรู้อะไรหัว
รถบ้านมีเป็นจะมีขี้เข็มแท้
ว้ายจะมามีขี่เก็บที่ไหนก็ปัดทุกมือ
มันทำไมฮกแท้
ไม่รู้ยังไงใครก็เอามาไว้มาไว้
ไม่มีของหนูนะไม่มีของหนูนะ
แน่ใจ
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 แน่ใจไม่มีของหนู
ตุ๊กตาใครเนี่ย
นั่น
จะไปกินอะไรคะ
ขอได้ไหม ขอได้ไหมขอก่อนก็อยากสวยเนอะย่าทำไงได้ ก็มันอยากสวย
โอ้ ย
ก็มันอยากสวยจังเจ๊แล้ว
ว้าย ยายเพล
คันที่ตะและ
ว้าย
มันเปียกมันก็เลยคัน
จะเอาไปอะไรเจโรลิก
ก็เหนื่อยก็อยากสวยเนาะก็อยากอยากหุ่นดี
อืมยาคนนี้ก็ไม่ต้องกินข้าว
ผมแม่กับว่าหวีเนี่ยเด้
นอนสบายจะตายเหมือนผ้าห่ม
หันหน้ามาสิ หันหน้าว้ายบอกว่าแต่เขาเหมือนผีดูตัวเองผม
ดูพี่อุ้มเหมือนพีกันเลย
ผมตัวเองอะเหมือนกว่า
อะไร รู้ไหมหัวหาย
รถบ้านมีเป็นจะมีขี้เข็มแท้
ว้ายจะมามีขี่เก็บที่ไหนเขาปัดซุมือ
มันทำไมฮกแท้
ไม่รู้ยังไงใครก็เอามาไว้มาไว้
นี่มีของหนูนะนี่มีของหนูนะ
แน่ใจ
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 แน่ใจมีของหนู
ตุ๊กตาใครเนี่ย
นั่น